เรื่องนี้แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่รับโดนไม่คิดใจเพราะว่าจริงๆกับคุณมุกน่าสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าจะสนิทผ่านกนารดื่มเหล้าประเด็นใช่แต่ว่ามุกมาบอกว่าแบบบทเนี้ยเหมือนเขียนแล้วก็เห็นหน้าเราไปด้วยเออเขาก็ส่งดาบแรกมาก็ไม่ติดอะไรเลยคุณรับตอนที่อยู่ในวงกำลงังจึบไม่ไม่ไม่บอกก่อนแล้วก็วก็ดื่มเลยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้คือหมายถึงว่า คือคือเราไม่ได้เป็นนักแสดงที่เก่งขนาดนั้นนะเข้าใจปะแล้วพอพอคุณมูเข้าเขียนเขียนมาโดยที่มันเห็นมันเห็นภาพเราอ่ะเราก็คืออาจจะไม่ต้องใครเออไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอยู่มากก็จะได้ไม่ไม่หนักหนาไม่ลำบากุณไปด้วยใช่ค่ะที่พจะมีที่เราเป็นยังไงบ้างคะดีค่ะที่ที่ที่กับลุงจันเนี่ยก็คุยกันปตก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วมแล้วก็ นางจะเป็นคนที่เหมือนเราโดนจะโดนเราแบบกัดอะไรเงี้ยอกมาเพราะฉะนั้นก็จริงๆมันก็ใช่แค่มีนั่นนหะในเรื่องนี้ในเรื่องก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันก็จะประมาณนั้นแต่ว่าคือคอนฟ l i c ในเรื่องมันใหญ่โตกว่านี้มมก็าีควน่าจะมีความน้องบทแน่ๆไม่เออคิดว่าน่าจะไม่น้องบทเพราะบทเขาทำมันแบบ เหมือนดีแบบคิดมาแล้วหมดมุกมกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเล้ากันต่อใช่ครับใช่ดราม่ามีให้กันมีค่ะก็เลยเวลาแบบประจันหน้ากันดราม่าจะหัวร้อนหรือเปล่าหรอไม่หรอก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 แต่ก็ไม่แน่แต่ก็มีเอาไว้เพื่อให้เป็นแบบเออลูเปอร์ตอนทายสักหน่อยก็น่ารักดีเหมือนกันก็จะไม่ค่อยได้เห็นยายในหนังในหนังในหนังใช่ครับก็ จริงๆก็เห็นนะคะแต่ว่าแบบที่ผ่านมาเราใช้วิธีการแบบถ่ายวันเดียวหรือถ่ายสองวันแล้วก็แล้วก็ฉีก chỉ, ออกอย่างในตุ๊กจี้เนี่ยถ่ายแค่สองวันแต่ว่ามันเห็นอยู่เรื่อยๆเลยนะต่นี่ก็จะเป็นใครคันดึงมาเรื่อยๆไปดูใช่ค่ะเราจะไปเที่ยวกับใครมาค่ะเพื่อนเพื่อนเพืนดินของนางเองด้วยว่าว่าอยากไปหัวอินทางเราก็ต้องไปดูเรื่องธุรกิจของมันอยู่แล้วก็เลยอ้าไปซึ่งก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะนอกจากคุณไอ้เขาอยากร้องเพลงลเขาบอกเขารู้สึกเขาอยากร้องเพลงก้าสูงเออก็เลยเพื่อนก็เลยเลือกร้านที่มันแบบมีวงสดอนะไรอย่างเงี้ยเราก็คือไปทําตัวเป็นผู้จัดการวงเรียกคนอื่นคนนี้มาลองก็คือแบบแต่มันเมาะเนาะพอสั่งแล้วก็กบวววะนะกแกบบทำทำไมวะเราบอกได้ว,ว่าเราเมาเนาะใช่ใเราเมาจริงนะเอ็นเอเทนเอ็นเอเทนแล้วแบบ เย้คุณไอเขาก็เลือกร้องเพลงนี้ดีเซควก็บอกว่าให้เขาร้องวิญญาร้องอะไรอย่างี้ไปใช่ป่ะใช่นางก็ที่ท่านเห็นว่านางไปร้องเพลงเขียนไว้ข้างเตียงอ่ะแล้วคือแบบเขาเป็นของคนอื่นต้องเอาไว้ในใจเนี่ยนางก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยจนยืนในเใจบอกว่ามึงก็เลือกเพลงก็เป็นลอยเป็นเป็นพันเพลงเนาะเขาก็เลือกเพลงล้อล้อข่าวดีแล้วเพื่อนอาจารย์ตัวสรุปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรสามีเขาจัดมาเลยนะคะยังไม่จัด แมบคานนางอะคนดูแลแคแคร์คนท้องนะจริงๆริงนางดูแลนี่มาก่อนยเพราะว่านี่ไม่ค่อนมีสติแล้วกอนเจอนางอแต่ว่าตอนไปอ่ยยังสมัใหม่ตอนเจอกันรอบก่อนที่เจอกับจั์กระเพดด้วยอะไรเงี้ยน้นยังไม่มีเลยนะยังเป็นแต่แต่เลยนะแล้วก็ยืนด้วยกันคนก็เลยไปเข้าใจว่าจันทร์พองงไใเญ่แต่ว่ารอบในีที่หัวจิตน่แบบชัดแล้วชัดแล้ว เพื่อนที่แบบเขียนตั้งแต่วันในวัวที่แบบวัามันต้องท้องตอนนี้ที่รู้ตั้งแต่มาตากอากาศว่าเขาจะมีคู่ก็ก็ช่วยให้เพื่อนมีความแบบให้เขามีภาวะตั้งครรภ์ที่มีความสุขเออดีกว่ามมไ่วาข ก็ S <S คิดว่ามันก็ต้องมีเครียดแหละเพราะว่าหนึ่งความคุณแม่นมใหม่กันเนาะหลายคนก็คือจะจ้องจะมาแล้วมันก็มีอะไรเรื่องเรื่องเบื้องหลังที่เรารู้กันอะไรเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนอยู่กับเพื่อนก็คืออยากจะให้เขาแบบเออมีเวลาที่มันเจนจอยสุดอย่างเงี้ยคนเล่าเนี่ยก็กินไม่ได้แล้วไงตอนนะี้ถูกไหมแล้วนางแล้างเล่นเพลงตัวเองก็ยังไงก็คือร้องเพลงไงไม่หยุดเลยก็ค<า>ือร้องเพลงไปเมาเพลงต้องตัดเขตนไปข้างเตลงมีเพลงอะไรบ้างคะ้เรา เขาลองอะไรวะขอจันอะไรเงี้ยไงจะชอบพี่ตุกพี่ดากล้าสูบหมดเลยเลิกแขกไปแล้ววะจ๊แล้วยายไม่แบบเพื่อนเขาอะเพื่อนคือสามีไอ้น่ะเวอร์เผู้ชายมาถามแล้วจริงๆเชื่อแมวว่าเนี่ยถามแล้วเขาบอกว่าไม่มีแบบส่วนมากคือแต่งงานแต่งการกันไปหมดแล้วคือเรารีเช็คมาแล้วไม่ตกของเราอย่าอย่าล้อเราเราต้องคือนางก็คือป่องขึ้นมานิดนึง แล้วก็คือเหมือนถ้าตอนนี้น่าจะประมาณ5้เดือนนะแล้วก็มันก็กลมกลมให้เห็นอย่างเงี้ยแล้รู้แล้วดูแค้น้องแล้วยายรู้ยังเขาบอกยายอ่ะยายไม่บอกเขายังไม่ได้บอกทุกเขายังไม่ได้ประกาศหรอเขาประกาศแต่เราไม่ใช่หรออเขาประกาศรวมทีมะไร่างเปัญหาสานก็ดีค่ะก็สถานศึกษก็จะเลี้ยงให้กัดกันจะเลี้ยงให้แบบเออ ถ้ามาให้นีเลียงนี่จะเลียงให้กับกันเป็นแม่นมให้เป็นแม่นมให้ในตอนแรกเราเราพายว่าเป็นผู้ลายพายว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าคือชุดนักเรียนคุณไอเขาทับอ่ะแล้วดูเขาบู๊เออใช่ใช่ก็เลยอ่ะแต่ก็ผิดไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างฉันเอยก็ฉันนั้นเดี๋ยวโตมาเขาก็เลือกของเขาผู้ชายตกใจน้ำะล้วเขาไมได้พูดเลยตอนแรกน้ำอยางแม่หนุ่มน้ำอยากได้ผู้หญิงนะ หรือนางไม่ได้นางไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเออใครก็ได้แต่ว่าเหมือนก็อยากได้เ้ราที่จําได้ก็เหมือนพูดว่าเป็นผู้หญิงก็ดีเวลาไปนั่งไปรับเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยหอว่าเพื่อนแฮปปี้ได้ถามได้ถามที่ข่าวเพื่อนเลยนะเพื่อเห็นข่าวไหมแล้วไปยังไงบ้างก็ถามจริงๆตอนเขาอยู่ที่นู่น่ะก็ก็ก็มสเสจไปบอกก็มสเสจไปเออมีอะไรแบบก่อนแล้วมีอะไรบอกไปตลอดคือ เหมือนกับที่บอกตอนนั้นเลยนางมีภูมิคุ้มกันที่ที่ที่ดลดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นางรู้ตัวว่านางทำอะไรอยู่แล้วก็เพื่อนรับพังของไอ้คนก็เหมือนเราก็พร้อมจะพอเนาะแต่ว่าก็จะมีแบบอาสิ่งที่เขาอาจจะตกใจนิดนึงก็คือตัวของคุณสามีที่เขาไม่ใช่คนในวงการอ่ะอใช่จะงงนิดนึงว่าโอ้โอมันแบบนะมันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยก็ใครก็เล่าให้ฟังว่าคุณสามีก็รับรู้เหมือนกันใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าตกใจกับข่าว คือมันตกใจที่ว่ามันเป็นโจรมันมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่มันแบบมันถูกเอาไปพูดปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากหนึ่งต่อปากหนึ่งจนแบบมันมันเรื่องแบบมันงงมัน,นงงแต่เขาปากเขาปากแบบแกล้งเขาเลรนะเขาเอ้จริงๆเขาปากบอกเลยว่าแบบไม่ต้องตอบทุกครั้งก็ได้แต่เเราไงคะตอบทุกครั้ง พอสดใหม่แต่ข่าวเขาฝากไปถึงไงว่าพวกเราแบบมั่นใจกันนะใช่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 ก็คือนางวางแผนไว้หมดแล้วอะมันคือมันเป็นสิ่งที่นางต้องการจริงๆใช่ไหมแล้วก็มันก็มาเป็นสเต็ปที่แบบที่ถูกที่ควรนาโอเคแล้วนะใช่ใช่อย่างไปอะไรกันนะก็ช่วงนี้ก็เป็นเพื่อนก็มีชีวิตที่แฮปปี้เหลือแต่เราเนี่ยเหลือแต่เราไม่ใช่ไม่ใช่เลย ใช่ใช่ใช่นางตั้งใจจะคลอดที่ไทยหรือเป่าเหมือนก็จะเลี้ยงที่นี่ก่อนแล้วใครอยู่นู่นไหมคะยังไม่รู้ยังไม่รู้แ <คน S 1> ล้เราคลอดเมื่อไหร่พ่เชนเหรอคะเพิ่งไปคลอดเมื่อเกี้ยค่ะที่วิ่งมาชานะคะมาทางนีออกเป็นครอบเลยนะบุ๋ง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 แม่ขอบคุณนะขอบคุะคุณนะคะ